ฉันจีดีกรมอาญาเมือง จะพาไปดูเจ้าของสวนที่ท่านใช้โสมแดง
เรามาทำความรู้จักกัน
ท่านประทับใจยังไงบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ
มาทำความรู้จัก
ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ท่านเป็นเจ้าของสวนข้าวโพดใช่ไหมคะ
<coughs> ครับ
ท่านใช้อะไรสวยแท้ฝักใหญ่ๆแล้วอุบอวบแบบนี้ฝักโตฝักใหญ่อวบ
ฝักโตฝักใหญ่ฝักอวบจังเลยค่ะ
ดูสิเขียวทั้งต้นเลย ท่านใช้อะไรบ้างคะ
ผมก็ใส่สมแดงครับ นี่พวกนี้สมแดงกับควิกครับ สมแดงควิกครับ
อืมกับถั่วฝักยาวเนี่ยนะถั่ว
ใส่คือกันครับ ใส่ฝักถั่วฝักยาวก็ใส่
โอ้ถั่วฝักยาวก็ลูกดกโตไวด้วยเนาะดู ถั่วก็เนี่ยดูสิคะ
รสชาติดีด้วย
รสชาติกรอบหวานค่ะที่ท่านใช้โสมแดง
รสชาติดี หวานค่ะ
ท่านใช้แบบไหนคะ
ผมก็ใส่แบบที่ว่าเป้หนึ่งเนาะครับ เป้ที่สะพายแล้วก็ฝาในนี่แหละครับ
โอ้
คือกันครับ ฝานี่ก็อยู่ทางในนี่คือกัน
ข้าวโพดกี่เดือนแล้วคะ
ข้าวโพดเกือบสองเดือนแล้วครับ
เปิ
โอ้เกือบจะเกือบจะได้แล้วเนาะ
ดฝักยาวฝักใหญ่เหลือ
ครับ
ดูฝักดูสิคะ
เกิน ดูสินี่
อีก
ดูสิคะ
สวยงามมากเลยค่
ประมาณเกือบสิ้
ดู
ะ
นเดือนนี่ก็เก็บได้แล้วครับ
โอ
เกือบสิ้นเดือน้นี่เก็บได้
ข้าวโพดค่ะดูข้าวโพดค่ะ
ค่ะ ท่านกี่ไร่คะ
ก็ประมาณไร่เศษๆเลยครับ
พร้อมถั่วฝักยาวดูสิคะหูยฝักยาวกรอบไม่มีเนี่ยแต่หวานด้วยค่ะ
วิธีใส่ ว วิธีใช้ค่ะวิธีใช้ค่ะ
วิธีใช้ท่านใช้แบบไหน
อ๋อวิ
พร้อมกับถั่วฝักยาวแล้วก็ข้าวโพดด้วยค่ะ
ผมก็ใส่วิธีใส่ก็คือเป้หนึ่งต่อฝานี่แหละครับ ฝาแดงๆนี่ครับ
อ๋อฝาแดงๆค่ะรวมกันใช้รวมกัน
ตัวนี้มันกับพี่ฝาของมันคือกันครับ ควิกนี่นะ ผมใส่ร่วมกันครับ
ผสมกันรวมกันฉีดอ๋อ
ผสมกันฉีดพ่นนี่ครับ
ฉีดพ่น
จักรอบแล้วเนี่ย
พอผมฉีดสามเทื่อแล้วนะครับนี่สามเทื่อแล้วครับ
อ๋อสามเทียตั้งกันเล็กๆมาเลย
เออสามเทื่อแล้ว แมน
เอาดินมัน
เริ่มต้นขึ้นมาเลยครับ
ดินฟูดีเนาะไม่แน่นเนาะคะดูสิคะถั่ว
ดูฝักสิคะดูฝักสิคะ
นะ ดินก็ฟูฟูฝักก็ใหญ่ใหญ่ต้นก็สมบูรณ์จังเลยค่ะ
ค่ะดูฝัก ดูสิคะได้ผลจริงๆหน้าแล้งด้วยนะคะขนาด
โอ้โหโสมแดงกอกพริกแน่นอนเลยค่ะ
ไม่ใช่หน้าฝนนะสิดูหน้าแล้งโอ้โห
ขนาดหน้าแล้งนะคะนี่
อวบสมบูรณ์แล้วไม่มีโรคด้วยนะคะ
ไม่มีโรคเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
ฝักก็สมบูรณ์ต้นก็โตอวบดีด้วยค่ะ
ประทับใจตรงถั่วฝักยาวดูสิคะกรอบมากๆเลยไหนดูชิมหน่อยสิคะอ่ากินได้เลยค่ะ ไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะ ไม่มีสารพิษตกค้างค่ะ สุดยอดไหมคะเนี่ย
สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ใครรู้จัก
<laughs> เคี้ยวเลยกินเลยค่ะ เพราะว่า
สมแดงรู้จัก
โสมแดง
ไม่รู้จน
รู้จักไม่รู้จน
ใครรู้จักเร
ใคร
ใคร
า
รู้จักเรา
รู้จักเรา
คน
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 นั้น
นั้นโชค
นั้นโชคด
โชคด
ดี
ี
ี เอ
เอ เยี่ยม
เอ็ด